คำสอนคุณยาย ประจำวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง รีบเข้าวัด คุณยายสอนสาธุชนที่มาวัดว่าควรเข้าวัดตั้งแต่เรายังเป็นเด็กอยู่ ยังไงยังไงเราก็ต้องเข้าวัด พ่อแม่รักลูกมากแค่ไหน ลูกตายก็ยังต้องเอาเข้าวัด ลูกรักพ่อแม่มากแค่ไหน พ่อแม่ตายก็ยังต้องเอาเข้าวัด เราควรเข้าวัดตั้งแต่เรายังรู้เรื่อง ยังแข็งแรง ถ้ารอให้แก่แล้วค่อยเข้าวัด ก็จะเข้าวัดไม่ไหว ไม่มีแรง คนเราตายแล้วไม่สูญ บางคนทำความดีพอจะละจากโลก ถ้าจิตคิดแต่เรื่องดีๆ ก็ไปสวรรค์ บางคนทำความชั่วพอจะละจากโลก ถ้าจิตคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีก็ตกนรก ขอบคุณ พากย์เสียงโดย ลลินทิพย์ พอดแคสต์ สำหรับวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ